สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันเรื่อง ท่องแดนอาเซียน วันนี้คุณครูหลิวจะเสนอตอน ธงอาเซียนค่ะ มาเรียนรู้กันเลยนะคะ เพลงธงอาเซียน
ธงอาเซียนธงอาเซียน เป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง รวงข้าวรวงข้าวสีเหลือง สิบต้นมามัดรวมกัน ธงอาเซียนมีอยู่สี่สี สีน้ำเงินคือสันติภาพและเสถียรภาพ สีแดงคือความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวคือความบริสุทธิ์ สีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรือง ธงอาเซียนนั้นมีสิบประเทศร่วมกัน
ธงอาเซียน ธงชาติไทย ธงชาติบรูไนดารุสสลาม ธงชาติเมียนมา ธงชาติกัมพูชา ธงชาติอินโดนีเซีย ธงชาติลาว ธงชาติมาเลเซีย ธงชาติฟิลิปปินส์ ธงชาติสิงคโปร์ ธงชาติเวียดนาม
Listen carefully. ASEAN flag. Thailand. Brunei Darussalam. Myanmar. Cambodia. Indonesia.
Laos. Malaysia. Philippines. Singapore. Vietnam.
ไว้กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ